High School Frenemy มิตรภาพคราบศัตรู สอง ตอนสุดท้าย
ไอชิน มึงจะกลับไปเตะบอลอีกปะวะ
กูไม่รู้อ่ะ ก็อาจจะ
กูขอเป็นคนแรกที่เตะบอลกับมึงได้ปะวะ
ถ้ากูกลับไปเตะบอลเมื่อไหร่กูจะบอกมึงเป็นคนแรกเลย
กูจะรอวันนั้นนะเว้ย
นายชัดเจนจะมาเรียนอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้าย
ทำไมมันปุบปับจังครับ
พวกเรามาตามครูแจนกลับไปสอนครับ
ชัดเจนอยากให้ครูแจนกลับมาเป็นครูประจำชั้นให้กับเพื่อนๆห้องสองครับ
แจนว่าแจนไม่สามารถช่วยอะไรเด็กๆได้เลย แจนไม่เหมาะสมที่จะกลับไปสอนค่ะ
พี่ต้าแกได้นอนบ้างปะเนี่ยอย่างแกอะได้ที่หนึ่งอยู่เล่า
ก็เพราะทุกคนคิดแบบนี้ไง เราเลยยิ่งต้องพยายามอ่ะ
เฮ้ยพี่ต้าพี่ต้าพี่ต้าเป็นไรพี่ต้าพี่ต้า
ยาของเฮียเจ็บ
พบกับบทสรุปเรื่องราวทั้งหมดวันจันทร์ที่ สอง และวันอังคารที่ สาม ธันวาคม เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รับชมย้อนหลังที่แรกได้ที่วิวเวลา สี่ทุ่มครึ่ง